ว้าว มาใหม่อีกแล้ว คันที่แล้วใครพลาด มาใหม่อีกแล้ว ที ดี Probike จัดมาให้ ผมบอกแล้วครับ ผมไม่เป็นสองรองใครเรื่อง บี เอ็ม บี เอ็ม อาร์ หนึ่งสองห้าศูนย์ GSA HP ปี สองพันสิบเก้าจุดยี่สิบ ไม่เคยอุบัติเหตุล้มหรือชนสีเดิมทั้งคันเริ่มเลยดีกว่าครับ ชุดไฟตัดหมอก สาม ชุดนะครับ ไฟตัดหมอกของ MotoFan นะครับ ครับผมแกดแคทเอ่อการ์ดไฟหน้านะครับ ตีนเป็ดมาครบ ฝาครอบ ฝาครอบวาล์วกันกันฝาครอบวาล์วก็มีนะครับ ตีนเป็ดมาครบเลย ปี บี เอ็ม สามใบนะครับ ดูได้เลย แคทบง crash bar สวยนะครับคันนี้ คันนี้นะครับ ฟังดีๆ เป็นตัว low หาอยู่ต้องรีบจัดครับ คันนี้ตัว low ดูได้เลยครับ เนียนๆเลย มาเลขไมล์กันดีกว่าครับ เพื่อไม่การเสียเวลา เลขไมล์อยู่ที่ สองหมื่นสามพันสองร้อยห้าสิบสอง กิโลไมล์แท้นะครับ ฟังเสียงเครื่องกันดูครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับเป็นไงครับ เสียงเครื่องเนียนๆเลยคันนี้ ครับ คันนี้ทางร้าน ที ดี Probike นำเสนอขายในราคานะครับ ฟังกันดีๆ เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์นะครับ สอบถามก็สอบถามกันเข้ามาได้ ไอ บี กันเข้ามา ที ดี Probike รับซื้อขายบิ๊กไบค์ทั่วประเทศให้ราคาที่คุณพอใจ ผมบอกแล้วครับ บี เอ็ม ดับเบิลยู ผมไม่เป็นสองรองใคร ขอบคุณครับ